นโมเข้ากล้องนโมโอ้แน่นอนจริงๆเนาะนโมนี่อยากเข้ากล้องเหรอลูกสวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel ครับ แสงทองฟาร์มแพะนมวังสะพุง จังหวัดเลยวันนี้พบกันในช่วงเย็นๆนะครับ หลังอาหารช่วงบ่ายครับ น้องนโมครับนี่ทอกเกนเบิร์กบอนะครับ ก็วันนี้หน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้นะครับทอกเกนเบิร์กบอชมบรรยากาศในฟาร์มแพะนมวังสะพุงนะครับแสงทองฟาร์มแพะนมวังสะพุง แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามทางช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel นะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับติดตามช่องด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งช่องด้วยนะครับ ราคาแพะที่แจ้งไปสองเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ราคาแพะทางภาคใต้ด้วย ราคาแพะสองเดือนก่อนหน้านี้นะครับสำหรับพี่น้องทางจังหวัดเลย แล้วก็ราคาแพะที่แจ้งเข้ามาจากทาง เอฟ ซี ทั่วประเทศด้วยนะครับ ก็ตามที่ได้แจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับ ความเคลื่อนไหวของตลาดแพะนะครับจังหวัดเลยนะครับแล้วก็หลายๆจังหวัดตอนนี้ ช่วงประมาณกลางเดือนหน้านะครับสำหรับตลาดนัดแพะจังหวัดเลยนะครับนัดรอบเดือนในเดือนหน้านะครับก็คอยติดตามว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตาม ทางช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel ครับ อัปเดตราคาแพะในช่วงสองเดือนที่ผ่านมานะครับหนึ่งร้อยสิบบาท ตามที่แจ้งไปนะครับว่าราคาแพะบอแพะเนื้อแพะบอลูกผสมนะครับแพะขุนนะครับ หนึ่งร้อยสิบบาท ราคาหน้าฟาร์มหนึ่งร้อยสิบห้าบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ แจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบไปแล้วนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับ ที่ติดตามทางช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel นะครับ คุณผู้ชมที่ติดต่อเข้ามาเรื่องของการที่จะขอเข้ากลุ่มไลน์นะครับ เข้ากลุ่มไลน์แพะแกะเอราวัณนะครับก็ติดต่อทางประธานโป้งเหน่งได้เลยนะครับมีเบอร์ ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะครับก็คลิปย้อนหลังนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ในช่วงหน้านะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตาม แล้วก็หลายๆท่านที่เข้ากลุ่มไปแล้วก็แจ้งคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับว่าท่าน ได้เข้ากลุ่มไปแล้วนะครับ เข้ากลุ่มแพะแกะเอราวัณไปแล้วว่า ท่านได้ เข้ากลุ่มในช่วงไหนบ้าง ตั้งแต่ช่วงไหน นะครับหลายๆพื้นที่ก็ ส่งรายละเอียดกันเข้ามาด้วยแล้วก็แจ้งเข้ามาด้วยนะครับส่วนหนึ่ง ที่คุณผู้ชมได้ติดตามเราได้แจ้งเข้ามาว่าขอเข้ากลุ่ม ขอทราบรายละเอียดเรื่องของการเข้ากลุ่ม แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวตลาดนัดแพะนะครับ ตลาดนัดแพะส่งออกนะครับ สำหรับข่าวตรงนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนะครับว่าจะต้อง ส่งออกได้เมื่อไหร่สำหรับแพะนะครับแพะเนื้อแพะขุนนะครับ ส่งออกหมายถึงส่งออกต่างประเทศนะครับ คุณผู้ชมก็ยังไม่ได้มีรายละเอียดแจ้งเข้ามาด้วยนะครับ กระแสความนิยมการเลี้ยงแพะนะครับก็ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับอาชีพมาแรงสำหรับเพื่อนๆเกษตรกรที่เลี้ยงแพะตอนนี้ก็ คิดว่ายังเป็นอาชีพที่น่าสนใจแล้วก็ทั้งเพื่อนๆก็ยัง เลี้ยงแพะนะครับบอลูกผสมนะครับ เพื่อทำแพะขุนแพะเนื้อนะครับแล้วก็ทั้ง ส่วนของราคาแพะ ที่ สลับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ดีนะครับก็ ติดต่อ สอบถามนะครับฟาร์มใกล้บ้านสำหรับ แพะบอลูกผสม แพะบอเลือดสูงนะครับ แม่พันธุ์บอ เลือดสูงหรือว่าบอร้อยนะครับ แล้วก็ บางท่านก็ใช้บอลูกผสมนะครับ บอผสมแองโกลนะครับหรือว่าบอผสมแองโกลผสมชาแนน นะครับที่เพื่อนๆเลี้ยงกันอยู่ตอนนี้ ทร็อกเกนเบิร์กผสมบอนะครับตัวนี้ หน้าก็เหมือนพ่อเลย นะครับ พี่น้องทางภาคใต้ยืนยันราคาแพะทางภาคใต้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ของภาคใต้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเคยนะครับก็ยังพี่น้อง เอฟ ซี ที่แจ้งเข้ามาและก็ยืนยันเข้ามาว่าราคาแพะเท่าไหร่ ส่วนกระแสหรือว่าพี่น้องที่ติดต่อเรื่องของจะขายแพะยกคอก ก็ยังมี ติดต่อเข้ามาว่าจะขายแพะยกคอกนะครับ ขายแพะในส่วนบอลูกผสมบอแพะขุนนะครับก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็บอกเบอร์ สำหรับท่านที่สนใจที่จะต้องขายแพะนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็แจ้งเบอร์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ บางท่านก็อยู่ในแต่ละจังหวัดก็อยู่ไกลจากจังหวัดเลย อยู่ หลายภาคนะครับติดต่อเข้ามา ส่วนพ่อค้าที่ มีเนื้อแพะจำหน่ายนะครับก็ติดต่อคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเพราะว่ามีท่านที่สนใจ ติดต่ออยากจะสั่งซื้อเนื้อแพะจำนวนมากเข้ามาด้วยนะครับก็แจ้งที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ นะครับถือว่าเราเป็นส่วนกลางสื่อกลางกันแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แพะนมแพะเนื้อแพะขุนนะครับหรือท่านที่สนใจที่จะ จำหน่ายแพะด้วยนะครับหรือว่าท่านที่มี เนื้อแพะจำหน่ายก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนกลุ่มที่ เป็นกลุ่มเกษตรกรที่ จะเลี้ยงแพะหรือว่าต้องการแม่พันธุ์นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ บางท่านคอมเมนต์ว่าต้องการที่จะขายแกะนะครับบางท่านก็ต้องการที่จะซื้อแกะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปเลี้ยงนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปไปเลย เพื่อนๆที่ติดตามเราอยู่นะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์กดถูกใจนะครับกด Subscribe กดติดตามช่องกดกระดิ่งช่องนะครับฝากกดแชร์คลิปด้วยนะครับเพื่อนๆที่ติดตามเราอยู่นะครับ เพื่อนๆที่ แจ้ง ราคาแพะเข้ามาด้วยนะครับส่วนหนึ่งจากต่างจังหวัดด้วยและหลายจังหวัดด้วยกัน เพื่อให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี จากต่างประเทศด้วยนะครับ เอฟ ซี เพื่อนๆทั่วโลกนะครับ ขอบคุณแสงทองมีเดีย เอฟ เอ็ม ด้วยนะครับแสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยแล้วก็ช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel นะครับ ฝากขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกท่านด้วยพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ ลาคุณผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับ